Hello. สวัสดีค่ะ Baby, are you ready? ที่รัก คุณพร้อมหรือยัง I'm ready. ฉันพร้อมแล้วค่ะ Ready, let's go. พร้อมแล้วไปกัน I'm not ready yet. ฉันยังไม่พร้อมค่ะ Because of what? เพราะอะไร I haven't prepared anything yet. ฉันยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย It's okay, I can wait. ไม่เป็นไร ฉันรอได้ You took that. เอางั้นเหรอ Yes. ใช่ What is it? นี่อะไร Which? ไหน My personal items. ของใช้ส่วนตัวฉัน Are you ready? พร้อมยัง Not ready yet. ยังไม่พร้อม I'm ready. พร้อมแล้วค่ะ Where are you going? ไปไหน Go buy food. ไปซื้ออาหาร Go buy things for the house. ไปซื้อของใช้ในบ้าน Do you need anything else? คุณต้องการอะไรอีกไหม No. ไม่ If so, I'm back. ถ้างั้นกลับแล้วนะ Okay. ตกลงค่ะ Do you want? คุณต้องการไหม Need. ต้องการ Do not need. ไม่ต้องการ Do you want it? เอาไหม Take. เอา I don't want it. ไม่เอาค่ะ Do you want to go? ไปไหม Where are you going? ไปไหน Go to garden house. ไปบ้านสวน Go. ไป I'm not going. ไม่ไป Doing what? ทำอะไร Not doing anything. ไม่ได้ทำอะไร Can you call me? โทรหาได้ไหม โอเค ได้ค่ะ What are you doing? ทำอะไรอยู่ I'm cooking. ทำอาหารอยู่ I'm eating. ฉันทานอาหารอยู่ Working. ทำงานอยู่ Preparing to leave work. กำลังเตรียมตัวเลิกงาน Going to bed. กำลังจะเข้านอน Get ready for bed. เตรียมตัวเข้านอน Taking a shower. กำลังอาบน้ำ Prepare to take a shower. เตรียมตัวอาบน้ำ Going to party. กำลังไปงานปาร์ตี้ Prepare to go to a party. เตรียมตัวไปงานปาร์ตี้ Taking a walk. กำลังเดินเล่น Prepare to go for a walk. เตรียมตัวไปเดินเล่น Running. กำลังวิ่ง Running around. กำลังวิ่งเล่น Prepare to go running. เตรียมตัวไปวิ่ง Travel. ไปเที่ยว Prepare to travel. เตรียมตัวไปเที่ยว Going to the airport. ไปสนามบิน Prepare to go to the airport. เตรียมตัวไปสนามบิน Have you been gone for a long time? ไปนานไหม Not long to go. ไปไม่นาน Not long. ไม่นาน Can I go too? ไปด้วยได้ไหม โอเค ตกลงค่ะ Okay, darling. ตกลงที่รัก Okay, my darling. ตกลงที่รักของฉัน Alright, darling. ได้สิที่รัก Yes, darling. ได้ค่ะ ที่รัก ได้ครับ ที่รัก Do you love me? รักฉันไหม Do you like me? ชอบฉันไหม Come stay with me. มาอยู่กับฉันไหม Come visit my country. มาเที่ยวประเทศฉันไหม Want to travel with me? ไปเที่ยวกับฉันไหม Will you marry me? แต่งงานกับฉันไหม Are you ready to marry me? คุณพร้อมที่จะแต่งงานกับฉันไหม Are you ready? คุณพร้อมไหม Can you tell me? บอกฉันได้ไหม What are you thinking? คุณคิดอะไรอยู่ Tell me. บอกฉันสิ Can you talk to me? พูดกับฉันได้ไหม Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ Thank you for listening. ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ